สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้านะจับคู่มากับเกียร์ออโต้นะครับหรือว่าเกียร์อัตโนมัตินั่นเองความสมบูรณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะความสมบูรณ์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับเซลตั๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับคันนี้เป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยดีกว่าสำหรับทางด้านหน้ารถนะครับกระจังหน้านะครับเป็นสีดำขนาดใหญ่นะครับตัดมาด้วยคิ้วโครเมียมนะสภาพภายนอกก็ยังถือว่าดูสวยงามนะครับไม่มีบาดแผลให้เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อและยางกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับล้อนะครับเป็นล้อแม็กหกก้านนะครับขนาดยางนะครับอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบห้า นะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดู อ่ะกระจกมองข้างกันบ้างนะครับสำหรับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะตัดกับตัวรถนะครับฝังมาด้วยไฟเลี้ยวเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกกันบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกที่ให้มานะครับมีสเกิร์ตติดตั้งมาให้รอบคันนะครับแล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับติดตั้งมาครบทั้งสี่บานนะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่า คันนี้นะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งคันนะที่เรายังรับประกันโครงสร้างตัวถังให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นเคยมาเริ่มดูกัน มาดูโครงสร้างทางด้านข้างนะครับตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูซอกประตูกันหน่อยนี่นะครับซอกประตูเดิมโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับน็อตให้เห็นนะครับ มาดูกันต่อ นี่นะครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ อ่ะไล่ขึ้นมา นี่นะครับเดิมเดิมโรงงานนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายกันหน่อยนะครับสำหรับทางด้านท้ายนะครับเสารับสัญญาณนะครับเป็นแบบครีบฉลามนะครับไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนโลโก้เพจต่างๆอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างทางด้านท้ายกันหน่อยดีกว่า มา มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับโครงสร้างทางด้านท้ายนะครับเดิมโรงงานแน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยของการเคลียร์สีมานะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับฝาท้ายเดิมน็อตไม่มีขยับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับน็อตฝาท้ายนะครับเดิมไม่มีขยับแน่นอนนะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับไม่มีเคลียร์สีนะสำหรับทางด้านท้าย มาดูยางอะไหล่กันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่มียางอะไหล่มาให้นะจะเป็นอ่า อุปกรณ์เติมลมนะครับอุปกรณ์ปะยางนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันหน่อยนี่นะครับท้ายเดิมโรงงานแน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยของการทำนะ มาเดี๋ยวมาดูกันต่อ นี่ครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมา นี่นะครับเดิมโรงงาน อ่ะมาดูนะครับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ซอกประตูนะครับนี่เดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทางด้านห้องเครื่องและฝากระโปรงทางด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับว่าจะสวยขนาดไหนไปมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านห้องเครื่องและฝากระโปรงทางด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไล่มาตั้งแต่ทางด้านซ้ายกันเลยนะครับ สำหรับแก้มด้านซ้ายนะครับยังเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไล่มาที่คานนะครับคานเดิมไม่มีขยับนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่กันมาเรื่อยๆนะ นี่นะครับทางด้านขวานะครับคานเดิมนะครับสมบูรณ์นะครับ สำหรับทางแก้มด้านขวาเนี่ยมีการเก็บงานมานะครับหนึ่งชิ้นนะฝากระโปรงหน้านะครับเดิมนะน็อตไม่มีขยับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดสี่สูบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้านะจับคู่มากับเกียร์ออโต้นะครับหรือว่าเกียร์อัตโนมัตินั่นเอง สำหรับประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็จะเป็นประเภทเบนซินนั่นเองนะน้ำมันที่สามารถเติมได้นะครับก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับภายในจะสวยขนาดไหนไป อ่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในด้านภายในของ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับอ่ะระบบสตาร์ทเนี่ยยังไม่ใช่ push start นะครับคันนี้นะเป็นแบบ หมุนนั่นเองนะไขๆเอานะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกันก่อนเลย สำหรับโทนสีภายในนะครับก็จะเป็นโทนสีดำมาให้ทั้งคันนะครับเดี๋ยวมาดูคอนโซลด้านหน้ากันเลยนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับความสมบูรณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะความสมบูรณ์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ มาดูจอกันหน่อยวิทยุนะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะของ Toyota นะครับ มาดูแอร์กันหน่อยนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ มาดูคอนโซลกลางนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้สองช่องนะครับเกียร์ออโต้นะครับหุ้มมาด้วยหนังนะ คอนโซลกลางนะครับมีที่พักแขนมาให้นะแล้วก็มีช่องเก็บของมาให้อีกนิดหนึ่ง มาดูพวงมาลัยกันบ้างนะครับสำหรับพวงมาลัยนะเป็นแบบสามก้านหุ้มหนังนะครับ multifunction นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับรถ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถประมาณสองปีแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็ยังถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยอีกหนึ่งคันนะ มาดูสภาพเบาะกันหน่อย เบาะที่ให้มานะครับเป็นเบาะหนังมาให้ ทั้งคันนะครับ สภาพเบาะก็ถือว่าสวยสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนไปอ่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในด้านของห้องผู้โดยสารตอนหลังเรียบร้อยนะครับ มาดูสภาพเบาะกันสภาพเบาะก็ถือว่าใหม่นะครับ ถ้าเทียบกับป้ายแดงก็ถือว่าสภาพเหมือนป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบาะนะ เดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่กันดูหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับของรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับไมล์ สองหมื่น กว่าๆนะ ความสมบูรณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันไป ไปเดี๋ยวเราไปทดลองขับขี่กันดูหน่อยนะครับสำหรับรถปี ยี่สิบเอ็ด นะกับไมล์ สองหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเราไปดูความสมบูรณ์กัน มาเดี๋ยวเราไปลองใช้ความเร็วกันดูสักนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสรุปเลยแล้วกันนะครับ ความสมบูรณ์ของเครื่องเกียร์แล้วก็ช่วงล่างนะครับ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ในระดับประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่แพ้รถป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจก็สามารถเข้ามาลองขับขี่กันดูก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้จะตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่ไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภายนอกภายในและก็การทดลองการขับขี่ของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับราคานะครับคันนี้ตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสัก แปดพันสามร้อย นะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะก็สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปดูรถอะไรต่อคอยติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.